ไม่สนใจคนจะรังเกียจ ลุงบากล้าหาญ เจ็ดสิบ ปี ซื้อที่ได้ สามสิบ ไร่ จากสมบัติในกองขยะที่หลายคนเมินหน้าหนี เรื่องราวของชายชราคนหนึ่งที่หากินโดยการเก็บขยะขายจนสามารถซื้อที่สวนได้นับสิบไร่ ชายคนดังกล่าวทราบชื่อภายหลังคือนายบากล้าหาญอายุ เจ็ดสิบ ปี ชาวบ้านหมู่ที่ ห้า ตำบลละแม อำเภอละแม จังหวัดชุมพร กำลังเดินเข้าไปคุ้ยเขี่ยหาเศษแก้วพลาสติกอยู่ในพื้นที่ที่ทิ้งขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลละแม หมู่ สิบสี่ อำเภอละแม จังหวัดชุมพร ก่อนจะเดินแบกเศษขยะที่เก็บมาได้ใส่กระสอบปุ๋ยนำมาคัดแยกบริเวณใต้ร่มไม้ริมถนนด้านหน้าของที่ทิ้งขยะโดยลุงบาเล่าให้ฟังว่าตนเองเดิมที่เป็นคนจังหวัดมหาสารคาม และเมื่อเติบโตเป็นหนุ่มก็จากบ้านมายึดอาชีพเป็นกรรมกรอยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ ทำงานได้หลายปีจนมีภรรยาและลูกหญิงและชายด้วยกันสี่คน ซึ่งเมื่อก่อนหลายสิบปี อำเภอวิเชียรบุรีไม่เจริญนัก ตนเองก็ได้ก่อร่างสร้างตัวเก็บเงิน จนซื้อที่ดินได้ห้าไร่ ลุงบาเล่าว่า จนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด งานที่อำเภอวิเชียรบุรีเริ่มอิ่มตัว ประกอบกับตนเองก็เริ่มอายุมาก จะแบกจะหามเริ่มไม่ไหว แต่ด้วยความที่ตนไม่ชอบอยู่เฉยๆ จึงบอกภรรยามาขออยู่กับลูกสาว และจะมาหางานทำที่อำเภอละแม จังหวัดชุมพร โดยมาครั้งแรกก็ได้ไปทำงานประปาอยู่กับลูกเขย ทำงานตรงนี้ได้ไม่นาน ก็ไปรับจ้างถางป่าตามสวน สวนปาล์ม เพื่อเลี้ยงตัวเอง และไม่ต้องเป็นภาระกับลูกหลานแต่เนื่องจากอายุที่มากขึ้น และร่างกายที่ไม่แข็งแรง ลุงบาทำงานรับจ้างได้ประมาณ ห้า ปี หลังจากนั้นจึงเลิกทำงานรับจ้าง และมาเก็บของเก่าที่กองขยะขาย ซึ่งลุงบาเล่าให้ฟังว่าในช่วงแรกๆที่เริ่มเก็บขยะนั้น รายได้สองคนตาและยายอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาท รายได้ในแต่ละเดือนเป็นหลักหมื่น ซึ่งลุงบาเล่าว่าที่ดินที่ปลูกและปลูกปาล์มน้ำมันประมาณ สามสิบ ไร่ คุณลุงได้มาจากเก็บขยะจากกองขยะไปขาย แล้วนำเงินไปซื้อที่ดินไว้อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง โดยไม่ต้องไปเช่า และมีที่ดินส่วนหนึ่งไว้ปลูกปาล์มน้ำมันอีกด้วย ลุงบาเล่าไปยิ้มไปด้วยความอิ่มสุขว่า ถึงแม้ว่าใครๆจะรังเกียจกองขยะ รังเกียจอาชีพของลุง แต่ขยะเหล่านั้นมันทำให้ลุงมีที่อยู่ที่กิน กองขยะเปรียบเหมือนขุมสมบัติที่เก็บยังไงก็ไม่มีวันหมด และอาชีพที่เก็บขยะ เก็บของเก่าขาย ก็เป็นอาชีพที่สุจริต พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้และไม่คิดจะกลับไปอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้ว เพราะตนเองมีความสุขที่ได้ทำงานที่เป็นนายของตัวเอง เหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็หยุด ลุงบายังบอกอีกว่า ที่ดินที่ตลาดวิเชียรบุรี มีคนเคยมาขอซื้อในราคาเป็นล้านบาท แต่ตนเองไม่ขาย ต้องการเก็บทรัพย์สมบัติเหล่านั้นไว้ให้ลูกหลาน เพราะถ้าขายไปได้เงินมาก็ใช้หมด ลุงบอกว่าถ้าเราไม่เลือกงาน ขยัน ซื่อสัตย์ จะทำงานอะไรก็สามารถทำได้ มองขยะให้เป็นของมีค่า มองขยะให้เป็นเงิน และเราจะไม่รู้สึกรังเกียจกองขยะนั้นเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ